ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ GayGet ทางช่อง GayGet และ ร้อยแปดแชร์นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวหูฟัง มันชื่อว่า Fan H E S H G สองศูนย์ R G B B K ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าชื่อ เอส เค ยู ก็ตามตามนั้นที่บอกนะครับ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่า เราไม่ได้สั่งมาใช้เองนะ เอ่อ หลานสั่งมา เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นหูฟังที่มีแจ็คแบบ สามจุดห้า มิล หรือว่าเป็นแบบบลูทูธนะครับ เพราะว่าหลานคนดังกล่าวเนี่ย คือเขามีคอมพิวเตอร์ เขาเพิ่งได้คอมพิวเตอร์มาใหม่ เราคิดว่ามันน่าจะเป็นหูฟังแบบหูฟัง gaming อะไรเงี้ย ซึ่งมันจะมันจะเป็นแจ็ค มันจะเอาไปเสียบกับ
อืม
ลำโพงซึ่ง
หน้าแจ็คค่ะพี่เขาดูอยู่เมื่อวาน
ใช่ไหม ซึ่งเราจะทดสอบไม่ได้ เพราะว่าเรามีแต่มือถือกับ iPad ตอนนี้นะครับ ซึ่งมันไม่มีฮอดรูหูฟัง <laughs> อืม โอเค เป็นหูฟัง gaming จริงๆด้วยนะฮะ ก็เอ่อมันจะมีอันนี้ ยู เอส บี Type A เอาไปเสียบกับกับกับช่อง ยู เอส บี ของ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 คอมพิวเตอร์เพื่อเพื่อให้มันมีไฟ อาร์ จี บี ขึ้นมาตรงนี้เนาะ แล้วก็มีไมค์ด้วย ดูจากรูปจากกล่องนะ มันชื่อว่า FANTECH นะครับ น่าจะยี่ห้อ FANTECH เนาะ แล้วก็รุ่น เอช จี สองศูนย์ อาร์ จี บี Chief
ถือหลัก
Chief ทู อ่า
ได้ยินเสียงบ่
อืมรับประกัน สอง ปี เปลี่ยนใหม่ ไม่มีซ่อม เจ็ดจุดหนึ่ง Virtual Surround มีไมค์ด้วยนะครับ มีไมค์ในตัว Built-in Microphone
อืม
ประมาณนี้ไม่ไม่ได้จะไม่ได้ทดสอบนะครับ เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์สำหรับการทดสอบจริงๆ อย่างที่บอกนะ
เลย
แล้วก็ต่อให้ทดสอบจริงนั้น การทดสอบหูฟังนั้น มันมันจะสื่อสารให้ผู้ชมทราบได้ยากมากว่าหูฟังอันนี้เสียงดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเอ่อเราจะต้องเปิดเสียงออกจากหูฟัง แล้วก็ให้มันผ่านเข้าไปในไมโครโฟนของกล้องที่เราใช้ถ่ายอยู่นะครับ โอเคเป็น iPhone สิบหก ไมค์ก็อาจจะดีเอ่อถ่ายทอดได้ดีระดับหนึ่งเก็บย่านเสียงได้ดี แต่ว่ามันก็ไม่เท่ากับหูตัวเองได้ยินนะ แล้วก็ถ้าให้ถ้าจะให้ให้เราผู้ผู้แกะกล่องเนี่ย ผู้เป็นผู้พรีวิวเนี่ย อธิบายว่าเสียงดีอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะมันเหมือนแบบของแสบอยู่กับผู้มากนะ มันมันแบบหูแต่ละคนก็ มีประสิทธิภาพได้ยินแตกต่างกัน อันนี้คือ ยู เอส บี เอาไว้เสียบเพื่อให้มันมีไฟ เอ่อ ไฟ ไฟสี
แฟนเทค
ไฟสีรุ้งอ่ะ เออ
ยี่ห้อแฟนเทคใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ไฟสีรุ้งที่มันจะเกิด
ใช่มาไปซื้อเบียร์นี่
มันจะสว่างขึ้นมารอบๆตรงนี้นะครับ
เนี่ย อาหารการ
แล้วก็อันนี้ไมค์
เอาออก
อืม
ก่อน
เอ่อ ที่ตรงหูฟังมี
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ปุ่มปรับเสียงเพิ่มลดเสียงตรงนี้ นะ
ไปให้ผัวก่อน
แล้วก็ โอเคแค่นั้นเลย
ก็บอก
อู้ว้าว ก็คือ E ยู เอส บี A อันเนี้ย
นี่เงิน
ตัวผู้ ยู เอส บี A ตัวผู้อันเนี้ย คือ
มันก็ตกไป
นอกจากให้มันมีไฟเลี้ยงให้หูฟังมีมีไฟสีรุ้งเกิดขึ้นแล้ว
นี่
ยังต้องยังมีหน้าที่ในการนำสัญญาณเสียงด้วยนะครับ ซึ่ง มันน่าจะต้องลง driver อะไรหรือเปล่า <laughs> แล้วคนที่สั่งมาใช้คือเด็กป หก แล้ว เท่าที่ทราบก็คือไม่ได้มี เอ่อ ไอ ที literacy หรือว่า skill ทักษะในการใช้เทคโนโลยีเท่าไหร่นะฮะ เออ มันต้องลง driver หรือเปล่า หรือว่าเสียบ plug and play ได้เลย เสียบแล้วเล่นได้เลยเหรอ อืม เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปขนาดนี้เลยเหรอ คือแค่แบบเสียบ ยู เอส บี เสียงก็มาเลยเหรอ ว้าว
เติมน้ำมัน
ดูแลดูยากจังเลย เอ้ย แลแลดู Amazing แล้วก็น่าจะ น่าจะเกิดขึ้นได้ไม่ง่ายกับคอมพิวเตอร์ รุ่นเก่าที่น้องเขามีอยู่นะครับ <laughs> ก็ ก็ไม่รู้ ก็ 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 ก็ไม่รู้ เออเรา เรา เรามีหน้าที่แค่นี้ มีหน้าที่แค่แกะกล่องนะ ทด ทดสอบ ทดลองว่าใช้ได้ หรือเปล่า ก็ ก็ไม่ได้ทดลอง <laughs> ก็ไม่ได้ทดสอบให้ ขออภัยคุณแม่น้องด้วยนะ นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละนะ อืม โอเค แต่ว่าหน้าที่เรามีแค่นี้ เดี๋ยวถ่ายรูปปกก่อน อ่ะ ห้าสี่สามสอง โอเค ก็หวังว่าเหมือนเดิมสุดท้ายนะครับ ตามธรรมเนียม คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับ ชอบไลค์ใช่แชร์แค่ซับครับ ไว้พบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ